คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ของมือถือ Xiaomi กัน โดยใช้แอป Z Font เวอร์ชันล่าสุดนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับถามมาว่าพี่ผมเปลี่ยนฟอนต์น่ารักแล้วผมอยากเปลี่ยนคืนทำยังไงทำไม่เป็น ทีนี้เราจะทำการสาธิตตั้งแต่การเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนกระทั่งเปลี่ยนกลับนะครับ ดังนั้นดูคลิปให้จบนะ ขั้นแรกเลยนะครับ ท่านไปโหลด Z Font แบบนี้มาก่อนนะครับแอป Z Font ซึ่งแอปตัวนี้จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ซึ่งเป็นฟอนต์น่ารักชิคุนะในแอปตัวนี้มันจะมีฟอนต์มาเยอะเลยนะครับ พอเข้ามาหน้าแอปจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ให้ท่านดูบริเวณมุมซ้ายด้านบนนะ มันจะมีขีด3ขีดนะครับ เนี่ยตัวนี้ นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เลือกเป็นไทยนะครับ มันจะมีหลายประเทศเลยตรงนี้ เพราะว่า เขาจะเอาแต่ละฟอนต์ที่มัน support หรือมันเข้ากับของภาษาเราที่มันเข้ากันได้นะครับ มาให้เราโหลดใช้ เนี่ยครับ ท่านก็ลองเลื่อนดูนะว่าชอบฟอนต์ตัวไหนหรือแบบอักษรตัวไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ นี่จะเอาตัว เดี๋ยวสักครู่นะ ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ คอย เนี่ยครับ ตัวนี้เลยนะครับ คอยคิดฮอดเจ้าเนี่ยนะครับ พอมาถึงตัวนี้ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลด มันโหลดแป๊บเดียวนะ จากนั้นทำการกดเซตนะครับป้าบเข้าไป พอกดเซตทีนี้มันจะให้เราเลือกยี่ห้อของมือถือครับ ให้เราเลือกเป็น Xiaomi นะครับ ตัวนี้ ที่ผมใช้สาธิตเนี่ยเป็นมือถือ Xiaomi Redmi Note 9 นะ ทีนี้พอเราเลือก Xiaomi ปุ๊บมันจะมาเด้งให้เราเลือก 4 แบบในการเซตค่านะครับ ให้เราเลือกอันที่ 3 นะ มันจะส่งเข้าไปไว้ในธีมนะครับ เลือกอันที่ 3ป้าบเข้าไป เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันบอกว่า1 go to team manager นะครับ2 apply apply me ขอยหางเจ้าหมายความว่ามันส่งเข้าไป ในธีมเรานะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกใช้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นชัดเจนเนาะ เราจะเข้าไปที่ธีมนะครับ เนี่ยที่แอปที่มีชื่อว่าธีมนะครับ กดเข้าไปที่แอปธีมเลย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค กดเข้าไปที่แอปธีมครับ ทีนี้พอกดเข้ามาแอปธีมเนี่ยนะครับ ให้เราไปดูธีมที่เราโหลดไว้นะครับ นี่มันจะเป็นรูปบัญชีใช่ไหมรูปคนเห็นไหมครับ กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่าธีมครับ พอเข้ามาคำว่าธีมท่านจะเห็นเห็นไหมเนี่ยมันจะมีฟอนต์ที่เราลงไว้ครับ ที่เป็น Z Font เห็นไหมทีนี้เวลาใช้งานเลือกตัวไหนให้เลือกคำว่า Apply นะครับ ตัวที่มีคำว่า Apply นะครับ เนี่ยตัวแรกเนี่ยเห็นไหม Apply me นะครับ จากนั้นเราก็กดทำการกดใช้งานครับ ก็ติ๊กเอาให้หมดนะครับ กดใช้งาน พอกดใช้งานปุ๊บเป็นไง มือถือเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบของตัวหนังสือแบบอักษรเนี่ยเป็นตัวหนังสือที่เราลงเมื่อสักครู่นี้เลยเห็นไหม นะครับ อันนี้คือลักษณะการเปลี่ยนใช้งานนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นตัวหนังสือน่ารักนะ ก็ทำลักษณะแบบนี้นะครับทำได้ไม่ยาก ทีนี้ มีท่านหนึ่งถามว่าพี่ผมจะเปลี่ยนกลับกรณีเราใช้ไปแล้วนะเรา ไม่อยากใช้ ต่อเราอยากเปลี่ยนกลับคืนเป็นตัวหนังสือแบบธรรมดาเราจะทำยังไงนะครับในธีมใน Z Font ตัวเนี้ยมันก็มีเยอะนะ อันนี้ที่ผมลองเข้าไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งท่านชอบตัวไหนท่านก็เลือกสามารถเลือกเปลี่ยนได้ กรณีเปลี่ยนฟอนต์ตัวแรกแล้วเราไม่ชอบเราใช้งานไปสักแป๊บหนึ่งอยากเปลี่ยนฟอนต์ตัวใหม่ได้ไหมก็เราก็ไปทำเหมือนเดิมครับ มันก็จะไปโผล่อยู่ในธีมเหมือนกันนะครับ ไปโผล่อยู่ในธีมเหมือนกัน แล้วก็เลือกใช้ตัวที่คำว่า apply นะ ทีนี้วิธีการจะเปลี่ยนคืนทำยังไงทีนี้อยากเปลี่ยนให้มันกลับไปฟอนต์ตัวเดิมหรือธีมแบบอักษรตัวเดิมอ่ะ กดเข้าไปที่ธีมเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเลือกธีมที่มีคำว่าคลาสสิกนะ คือธีมเริ่มต้นของมือถือนะครับ พอกดธีมตัวนี้ปุ๊บกดใช้งานนะครับ มันจะให้เรา reboot นะครับ กด reboot เลย นะครับ พอกด reboot เสร็จเรียบร้อยมัน restart ขึ้นมา มือถือเราก็จะกลับมาที่ตัวหนังสือแบบเดิมของตัวเครื่องนะ อันนี้คือลักษณะการเปลี่ยน ฟอนต์หรือแบบอักษรนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวหนังสือน่ารักแล้วก็เปลี่ยนคืน ในกรณีที่เราไม่ชอบนะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวให้มัน restart ขึ้นมา ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนี้คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องมีเยอะนะครับ อยากรู้ความรู้เรื่องไหนฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาตอบให้ นะครับ แต่ก็มีบางตัวที่ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะ เช่น พี่ช่วยทำเปลี่ยนจอมือถือรุ่นนี้ให้ดูหน่อย ทำตัวมือถือรุ่นนี้ให้หน่อย คือมันมือถือผมไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับ ตัวไหนที่ผมหาได้ที่มีลูกค้าเอามาซ่อมผมจะทำการทำอัดคลิปมาให้ดูด้วยเพื่อเป็นแนวทางเนาะ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูครับ หลังจากเราเปลี่ยนฟอนต์กลับมาเปลี่ยนธีมเดิมกลับมาเห็นไหมตอนนี้ตัวหนังสือก็กลับมาเลยเห็นไหมครับ ก็เป็นตัวหนังสือ เริ่มต้นของมือถือเลยนะ ถ้าเราอยากกลับไปใช้ตัวหนังสือน่ารักก็เข้าไปที่ธีมแล้วก็ไปเลือกเหมือนกับที่ผมพาทำตั้งแต่แรกอ่ะโอเคครับก็มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ